สวัสดีนะครับนะครับคุณนะครับ ปีกไก่สอดไส้ทอดนะครับสวัสดีครับ ทางด้านฝ่ายของผู้สูญเสียก็เหมือนกันนะครับ เสียศูนย์ก็เหมือนกัน นะครับ ที่ออกมาพูด แซะพูดกันแนะกันแหนพูดแขวะนะครับอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับพี่น้อง จะออกมาพูดทำไมนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่พูดอะไรเขาก็จะสงสารอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่อันนี้นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแซะ แขวะ เขาทุกวี่ทุกวันอยู่นะครับแทนที่จะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี กับเรื่องนี้นะครับมันพอๆกันนะครับพี่น้องพอๆกัน นะครับ เอฟ ซี อีหลีนะครับ พอๆกัน นะครับแต่ละคน <laughs> โอ้ก็เงิดหลายนะครับพี่น้องก็เคยเห็นนะครับ อืม ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เอฟ ซี กับครอบครัวแบบนี้นะครับ เอาเรื่องของครอบครัวตัวเองออกมาเปิดเผยนะครับให้สังคมได้รับรู้เปิดสาธารณะนะครับพี่น้อง <laughs> เงือดไหลนะครับ เพียงเงินนะครับเพียงเงินนะครับ หวังจะได้เงินนะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับกูไม่สนนะครับว่าผิดชอบชั่วดีนะครับกูไม่สน นะครับ เอฟ ซี อืม อ่าว่า เขาจะคิดยังไงนะครับพี่น้องเขาจะคิดยังไงนะครับกูไม่รู้กูไม่สนกูไม่แคร์ อ๋อไม่มีใครเอาแล้วตาโซนะครับก็แบบนี้แหละนะครับไม่เป็นไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมนะพ่อแม่นะครับ อืมไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่เป็นกลางนะครับไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ยุติธรรมนะแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี อืม ถ้าถ้าเป็นผู้ปกครองเนาะเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าบอกนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะอืมมันต้องฟังกันนั่นแหละนะครับพี่น้อง อ่าบอกบ่ฟังบ่ฟ้ามือทื่นเราเป็นอะไรพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพราะอะไรนะครับ อ่าถือหางยกหางอยู่นะครับพี่น้องดมดากอยู่นะครับ อืมลูกหักลูกเพงนะครับแต่มันไม่ถูกต้องนะครับ เอฟ ซี ใช่นะครับพี่น้องอืม เรื่องมันถึงบานปลายเรื่องมันถึงยาวแบบนี้นะครับ เอฟ ซี บ้านเราเราตบปากแตก <laughs> อีหลีนะครับพี่น้อง ก็ประจานตัวเองค่ะใช่นะครับประจานตัวเองประจานครอบครัวตัวเองนะพี่น้องมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะพี่น้อง มีแต่แย่ลงแย่ลงแย่ลงนะพี่น้องเขาก็มาดูดูเพราะอะไร ดูเพื่อจะ <coughs> สมน้ำหน้าหน้าสมเพศเวทนามากกว่า นะครับพี่น้องเขาไม่ได้ว่าดีนะครับ เขาเขาสมเพศนะครับพี่น้องเขาเวทนานะครับ <laughs> เขาไม่ได้เอ็นดูเขาไม่ได้สงสารเลยนะพี่น้อง เขาสมเพศเวทนานะครับ <laughs> อีหลีนะครับ อืม ประจานตัวเองด้วย ประจานครอบครัวตัวเองนะครับ อืม พี่น้องนี่เคยเห็นในบทแบบนี้ ไม่เคยใช่ไหม <laughs> อีหลีนะครับ พี่น้อง อืม เกิดมาก็ อ่า ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ อืม อืม อีหลีนะครับ คนเขาวงเด้อมามาแวะให้กำลังขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากนะครับ มาให้กำลังใจเนาะ <laughs> คนเขาวงก็มานะครับพี่น้อง <laughs> จนปัญญาไม่มีทางไปแล้ว ออกมาด่า ครับผมก็ก็ออกมาด่าออกมาว่านั่นแหละนะครับ ถ้าไม่ออกมาด่ามาว่าพ่อพระเอกแม่นางเอก มันก็ไม่มียอดนะครับพี่น้อง ไม่มีคนมาดูนะครับ เพื่อยอดวิวเพื่อเงินนะครับ พี่น้อง แต่เราฟังใน สาระและก็เนื้อหานะครับ ในในคลิปนะครับ มันมันไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ พี่น้อง ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ มีแต่ทำให้คนนะไปเกลียดไปชังนะครับแม่ของตัวเองนะครับพี่น้องให้ทัวร์ไปลง นะครับ ไม่รู้คิดได้ยังไงนะครับ ไม่รู้ เอาสมองส่วนไหนคิดนะพี่น้อง สมองอันน้อยนิดนะครับ พี่น้องอืมยโสก็มาเด้อครับผมขอบพระคุณมากนะครับ เอาสมองอันน้อยนิดนะครับ <laughs> โอ้ยเรียนสูงก็เรียนสูงดีดอกนะครับ พี่น้องเนาะ เออ นะครับ เอฟ ซี เรียนพอหมดเงินหมดคำนะพี่น้องเนาะ เออชั่วจริงๆคนแบบนี้ครับผม เบิ่งเอาไว้นะครับ พี่น้องอย่าไปเลียนแบบเด้อนะครับพี่น้อง <laughs> มีลูกก็บอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ <laughs> อย่าไปเฮ็ดแบบนี้นะครับ พี่น้อง ก็ก็เพิ่งเห็นนี่แหละช่างตั้ม ครับผม เกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมพี่น้อง <laughs> มันก็หรรษาโพดนะครับพี่จี <laughs> อีหลีนะครับพี่น้องเออครอบครัวมันก็หรรษาโพดนะครับพี่ <laughs> โอ้ยนะครับ เออ ทำให้คนรู้นะพี่น้องว่าพื้นฐานของครอบครัวของตัวเองเป็นยังไงนะครับ พี่น้องเขาก็ได้รับรู้เนาะเหมือนประจานตัวเองนั่นแหละนะครับ ประจานครอบครัวตัวเองมันไม่ได้ดีขึ้น อืม อืมสมองมันเท่าหอมด แม่นบ่ช่างตั้มอีหลีนะครับคุณนงรัก <laughs> หีมดนะหมอใหญ่กว่านะครับ พี่น้อง อืมลุงหว่างสมองแก่ช้าไม่ค่อยจะเหลียวฉลาด โอ้ยเป็นหมดนะครับ พี่น้องก็นั่นแหละแห่งฉลาด <laughs> อืมแล้วยอมไปซื้อดอกเราถ่อมตัวไปซื้อดอกลุงหว่างนะแห่งป้องนะพี่น้อง อ่ามีพี่น้องแบบนี้ อ่า ไม่มีเสียดีกว่าครับผมอันนั้นมันบ่ดีก็ตัดถิ่มไปเลยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ดี นะครับ อืม ไม่ดีแบบไหนพี่น้องอืม กล่าวหานะครับพี่น้องใส่ร้ายนะครับ พี่น้องกล่าวหาใส่ร้ายนะ ให้เราได้รับโทษทางอาญา ให้เราติดคุกติดตาราง มันบอกว่าจะให้ติดคุก เร็วขึ้นนะพี่น้อง อืม แบบนี้ก็เสียไว้ติ <laughs> เจ้าคิดว่าน้องอยู่บ่แบบนี้นะครับ บ่มีมันก็บ่ตายจะแม่นบ่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี <laughs> แม่นข่อยก็บ่เอาผู้เดียวนะครับ เอฟ ซี เออให้กูเข้าคุกนี่แหม เออ ให้กูติดคุกติดตารางนี่เจ้าสิเอาบ่ <laughs> เจ้าอยากได้บ่น้องแบบนี้เอออีหลีนะครับ พี่น้องอ่าคุณ พี่หน่อยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องไม่ถูกกันก็ เคยเห็นอยู่แต่ไม่อ่า ห้ำหั่นเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ใช่นะครับ พี่ไม่ห้ำหั่นไม่เอาเป็นเอาตายขนาดนี้นะครับ อันนี้เอาถึงชีวิตเลยนะครับ พี่น้องไม่อยากให้ผุดให้เกิดนะครับ มึงไม่มีฝาบ้านกูก็อยากให้ ให้มึงไม่มีให้มีไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมนั่นไหมพี่น้องนะครับพี่จี อืม จุดประสงค์ของมันอยากให้เขาติดคุกติดตารางตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่อยากให้มีอะไร ไม่มีอยากให้มีจุดยืนในสังคมนะครับ เอฟ ซี แต่ที่แท้ๆนะครับ ยังไม่มีใครรู้ ว่าเขาทำหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เขาไม่ได้ทำ นะครับ ผู้สูญเสียก็ไม่รู้มันก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี แต่เอาเอามาใส่ร้ายเขามาป้ายสีเขา นะครับ เพราะอะไรนะเขาติดคุกติดตารางอยากได้รับให้เขาได้รับโทษทางอาญา นะครับทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเขาไปใส่ร้ายมึง แล้วก็ทางด้านของผู้เสียศูนย์นะครับจะคิดยังไงมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับ ที่ตัวเองไม่ได้ทำใช่ไหมพี่น้องอีหลีนะครับ อืม หัดเอาใจเขาใส่ใจเรา หัดเอาใจหมาใส่ใจคน อืม อีหลีนะครับพี่น้องมันไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับคนประเภทนี้นะครับ บางอย่างเดียวนะครับ เพียงยอดเงินนะครับเพื่อรายได้นะครับของตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทำทุกวิถีทางนะครับ เอฟ ซี อีกหน่อยก็จะเปิดรับบริจาคแล้วนะครับพี่น้องจะเปิดรับบริจาคเรื่องทำบงทำบุญนะครับขนาดทำบุญยังไม่มีปัญญาทำเนาะอืม ไหนบอกว่ารักนักรักหนารักหลานตัวเองรักนักรักหนารักลูกตัวเองนะครับพี่น้อง <laughs> แต่เงินจะทำบุญก็ยังไม่มีเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แต่ก็คุณก็มีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วไม่ใช่เหรอนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> อืมแม่นบอกพี่น้องกับการเปิดรับบริจาคนะพี่น้อง ที่ดีนะครับได้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับพี่น้องแต่เราไม่ยุไม่รู้หรอกยอดมันได้เท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี อืม ก็ได้จะได้เยอะเหมือนกันนะพี่น้องเนาะได้เยอะนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แต่ไม่โปร่งใสนะครับไม่โปร่งใสเหมือนลุงนะครับ เอฟ ซี ในการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับไม่แจ้งไม่แถลงไขนะครับ เอฟ ซี ปิดเงียบนะครับพี่น้อง ปิดเงียบ ทำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับทำให้ เอฟ ซี และก็คนทั่วโลกทั่วประเทศนะครับได้สงสัยกับเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี เพราะอะไร เพราะคุณไม่โปร่งใสนะครับไม่โปร่งใส นะครับไม่โปร่งใสแต่ละเรื่องแต่ละอย่างไม่โปร่งใสนะครับไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นี่แหละนะครับเขาก็ให้ ความรักความสงสารแก่ลุงนะครับ เพราะคุณไม่โปร่งใสไม่ชัดเจน นะครับ เอฟ ซี นี่ดีนะครับพี่น้องที่แรกก็จะว่าจะเป็นพยงพยานให้ให้กับลุงนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง แต่พอพักหลังๆมาเปลี่ยนใจนะครับก็เปลี่ยนไปได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง เอ่อเปิดรับบริจาคง่ายไม่ต้องออกแรงโอ้ ของดำไม่ <laughs> ของดำไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเนาะได้มาง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าไปภูมิใจนะพี่น้องอย่าไปภูมิใจนะครับเราไม่ได้หาด้วยตัวเองนะครับ กับเงินได้มาง่ายๆพี่น้องมันก็หายไปง่ายๆได้นะครับ เอฟ ซี ดีๆนะครับ อ่ามันหายไปง่ายได้นะครับเรา ถ้าเราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราจะภูมิใจกว่านะครับ เอฟ ซี ดีกว่าเราได้มาแบบนี้นะครับมันมาง่ายมันก็ไปง่ายเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี มันต้องมีเหตุมีอะไรนะครับ ที่จะให้เงินเหล่านั้นนะหายไปได้นะครับ เอฟ ซี จริงๆนะครับพี่น้อง อืม อีดีนะครับพี่น้องอืม ขนาดจะทำบุญมันก็เป็นตัวตั้งตัวตีอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่จะเปิดรับบริจาคนะพี่น้องนะครับมัน ทำบุญเนาะทำเท่าไหร่มันก็ได้หรอกพี่น้องนะครับถ้าเราใจใจเราอยากทำจริงมันก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้นะครับมาทำแล้วมีคนพูดมันไม่ได้หรอกนะครับ เอฟ ซี มันไม่มีความสุขนะครับคนที่จะรับบุญนะครับมันไม่มีความสุข อืม มันก็ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่หรอกนะครับอืมหมดไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ อืม หรือจากเอาแบบโอ้ยอืมข้าวหม้อแกงหม้อมันไม่กู้บ่ <laughs> หรือเขานึกว่ามันไม่กู้เนาะอืม ข้าวหม้อแกงหม้อมันไม่กู้ทำยังไงมันก็ได้บุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้องข้าวหม้อแกงหม้อมันก็ได้บุญเหมือนกันนะครับอืมอย่าไปสร้างปัญหา อืมอย่าทำให้เขาพูด อืม มันก็พอได้พอมีอยู่ไม่ใช่ว่ามัน อดอยากปากหมองถึงขนาดนั้น นะครับ เอฟ ซี ก็มีฐานะที่ดีอยู่นะครับ ก็ออกไปเงินตัวเองบ้างนะพี่น้องอย่าไปเปิดเลย นะครับ <coughs> ไปเปิดเขาก็เล่นงานอีกนะครับ ก็ติดใจรอบนั้นแล้วนะครับพี่น้องว่ามันหมานเด้นะครับ เอฟ ซี โอ้ยรอบนี้สิหมานอยู่บ่ <laughs> เพิ่นว่าเลยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ลองมึงหนูเขาซอยได้ <laughs> หมานจังว่าสิหมานคือรอบก่อนก็บ่จักเพิ่นว่านะครับพี่น้องยามเด้ <laughs> ติดใจเด้นะครับ เอฟ ซี อีหลีนะครับเออครับผมได้บุญหมดนะครับเลตาซอยใส่กอกใส่กล่องใส่บงใส่บาทก็ได้หมดได้บุญคือเก่านะครับ เอฟ ซี อืมถ้าทำแบบนี้นะพี่น้องถ้าทำแบบนี้มันมันบ่ได้ดอกบุญนะครับ เอฟ ซี อีหลีนะครับพี่น้อง